5 ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวและวิธีเลือกซื้อ น้ำมันมะพร้าวเป็นหนึ่งในน้ำมันที่มีความอเนกประสงค์สูงมากค่ะ ไม่ว่าจะใช้ดูแลสุขภาพภายใน หรือเสริมความงามภายนอก นี่คือ 5 ประโยชน์เด่น และวิธีการเลือกซื้อเพื่อให้ได้คุณภาพดีที่สุดค่ะ 1. ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดน้ำหนัก น้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวสายกลาง MCTs ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที ไม่สะสมเป็นไขมันส่วนเกิน เหมือนน้ำมันชนิดอื่น และช่วยให้อิ่มนานขึ้น 2. บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น มีสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินอีสูง ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแห้งกร้าน ลดการอักเสบ และใช้เช็ดล้างเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจด โดยไม่ระคายเคือง 3. ฟื้นฟูเส้นผมและหนังศีรษะ ช่วยลดการสูญเสียโปรตีนของเส้นผม ทำให้ผมมีน้ำหนัก เงางาม และช่วยลดการเกิดรังแค เมื่อใช้นวดหนังศีรษะเป็นประจำ 4. เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีกรดลอริก lauric acid ซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกันที่พบในน้ำนมแม่ มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส 5. ดูแลสุขภาพช่องปาก Oil Pulling การอมน้ำมันมะพร้าว แล้วกลั้วปาก ช่วยขจัดเชื้อโรคและแบคทีเรีย ลดคราบพลัค และช่วยให้ลมหายใจสดชื่น วิธีเลือกซื้อน้ำมันมะพร้าวคุณภาพดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะหากต้องการกินหรือบำรุงผิวหน้า ควรเลือกซื้อตามหลักเกณฑ์นี้ค่ะ 1. กรรมวิธีผลิตควรมีคำว่า สกัดเย็น หรือ Virgin เพราะไม่ผ่านความร้อนสูง ทำให้สารอาหารและวิตามินยังอยู่ครบ 2. ลักษณะทางกายภาพต้องใสสะอาดเหมือนน้ำ ไม่มีตะกอน หากอุณหภูมิต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส จะกลายเป็นไขสีขาวขุ่น ซึ่งเป็นลักษณะปกติ 3. กลิ่นต้องมี กลิ่นหอมอ่อนๆ ของมะพร้าวตามธรรมชาติ ไม่มีกลิ่นหืนหรือกลิ่นเปรี้ยว 4. บรรจุภัณฑ์ควรเลือกขวดแก้วหรือพลาสติกคุณภาพสูงที่ปราศจากสาร BPA เพื่อป้องกันสารเคมีละลายปนเปื้อน 5. มาตรฐานรับรอง มองหาเครื่องหมายอย. และหากเป็นไปได้ควรมีมาตรฐานออร์แกนิก เช่น USDA EU เพื่อความมั่นใจว่าไม่มีสารเคมีตกค้าง ข้อควรระวัง แม้น้ำมันมะพร้าวจะมีประโยชน์ แต่ก็เป็นไขมันชนิดหนึ่ง หากรับประทานควรจำกัดปริมาณให้เหมาะสม ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวัน และผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ